สวัสดีน้องโบ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน
โรงเรียนประชาธิปไตยของเรา นี่โรงเรียนประชาธิปไตยของเรานี่คุณครูทั้งสี่ท่าน วันนี้นะคะเราได้มาเรียนคาบที่2กับครูโบ ณัฐฐามหัทนา กับหัวข้อที่ยากมากและยากที่สุด เรากำลังจะเข้าสู่เลือกตั้งเร็วกว่าที่เราคิดใช่ไหมโบ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมประชาชนให้พร้อม
ใช่แล้ว
กับคำว่าประชาธิปไตย
อ่า
เราสองคนเนี่ยเป็นคนที่ลิ้มรสของคำว่าประชาธิปไตย
ค่ะ
มาแบบเลือดสาดมากนะคะ เราก็เลยมีความตั้งใจที่จะคุยเรื่องนี้กันมาก อันดับแรกเลยนะ เดี๋ยวพี่โจหารูปก่อนนะพี่โจรวมคำถามที่วันนี้นะคะ จะให้ครูโบได้สอนเราเรื่องประชาธิปไตยที่แท้จริงคืออะไร
โอ้มีคนฝากคำถามด้วยเหรอคะ
อ๋อพี่โจไปเอาคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ทั้งหลายที่พี่มองว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่ควรจะได้รับการแก้ไขเนาะ
น่ารักจัง อ๋อ
เนื่องจากว่ารูปอะมันเล็กเดี๋ยวพี่เปิดที่อีกเครื่องหนึ่งก่อนนะ หนึ่งเลยนะครับคุณกันที่มาบอกว่าไปเม้นเห็นต่างมา FC ส้มมาถล่มใหญ่เลยอ้างตัวว่าเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยแบบไหนเหรอถล่มคนเห็นต่างยับคุณสิทธิศักดิ์บอกว่าพี่โจคิดเหมือนกันไหมครับความเห็นทางการเมืองเริ่มกลับไปเป็นเหมือนยุคลุงเน้นด่าเน้นโยงเน้นแซะ นะคะอีกคนหนึ่งคุณสุพจน์บอกว่าคนไทยเรายังต้องเรียนรู้เรื่องการให้เกียรติผู้อื่นถึงแม้เราจะชอบไม่ชอบใครการให้เกียรติและการแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะบนสื่อโซเชียลอย่างสุภาพไม่บูลลี่เป็นสิ่งที่ควรคิดก่อนจะแสดงความเขลาเหล่านั้นออกมา สังคมแย่ๆก็จะยังคงแย่ต่อไป แล้วก็คุณอเลฟ ไม่เห็นมีใครทำอะไรนอกจากบ่นบ่นบ่นกระด่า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  นะคะโดยคิดว่าการด่านั้นจะขับเคลื่อนสังคมที่มันจะมีคำพูดวาทกรรมที่ฮิตกันอยู่ช่วงประมาณครึ่งปีที่แล้วอะ ประเทศไทยขับเคลื่อนด้วยการด่าซึ่งพี่ไม่เคยเห็นด้วยเลยนะคะคุณวรพจน์บอกว่าส่วนหนึ่งต้องโทษประชาชนที่พอพรรคการเมืองพวกนี้บอกว่าจะแจกเงินก็รีบกระดิกหางแล้ว ทีนี้สุดท้ายนะคะ คุณวรวุฒิอุ่นใจนี่เคยเป็นอดีตผู้สมัครพรรคกล้านะคะเป็นเจ้าของออฟฟิศเมทนะคะ
เป็นเพื่อนใน Facebook ด้วย
บอกว่าพวก ชายพวกนี้เหมาะทำงานเฉพาะด้านแต่อย่าให้ขึ้นเป็นหัวหน้าหรือผู้บริหารสิ่งที่ผู้บริหารต้องทำคือสร้างวัฒนธรรมองค์กร เป็นภูมิคุ้มกันองค์กร คนที่ทัศนคติไม่ดีจะอยู่ไม่ได้เองในบริษัทที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีและเข้มแข็ง บริษัทที่ไม่มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงก็จะเจอปัญหาทัศนคติพนักงาน toxic ได้ง่ายกว่ามาก ดังนั้นคำถามอันนี้ก็คือคุณมีวิธีรับมือกับพนักงานทัศนคติที่แย่ยังไง ทีนี้ ข้อเขียนของคุณวรวุฒิอุ่นใจมันเกี่ยวอะไร กับ ประชาธิปไตยที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ เกี่ยวมากๆ
อืม
เพราะว่าพี่โจกำลังจะให้ครูโบณัฐฐาสอนการมีวุฒิภาวะ และทัศนคติ ที่ถูกต้อง ของประชาชนที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตย เอาเริ่มตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ครูโบคิดว่าทัศนคติแบบไหนสำคัญมากกับสังคมประชาธิปไตย
โอเค ก่อนจะไปตรงนั้นก็อาจจะต้องตั้งต้นจากว่าประชาธิปไตยคืออะไรเนาะแล้วก็ในคำว่าประชาธิปไตยเนี่ย เท่าที่โจ เล่ามาเนี่ย มันก็จะมี ส่วนใหญ่ที่พูดประชาธิปไตยเวลาเราพูดเราจะพูดถึงระบอบการปกครอง แต่ว่าส่วนใหญ่ที่คุยมาเนี่ยจะเป็นส่วนของวัฒนธรรมนะคะ ในระบอบการปกครองเนี่ยมันก็จะมีวัฒนธรรมแบบที่จะส่งเสริมให้ระบอบเนี้ยมันไปต่อได้ กับวัฒนธรรมที่จะไม่ค่อยช่วยกับการพัฒนาการของประชาธิปไตย
อืม อืม
ตัวอย่างที่พูดมาเมื่อกี้มันจะเป็นวัฒนธรรมประเภทที่ไม่ช่วย คราวนี้ก็กลับมาที่ว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยจริงแล้วมันคือระบอบการปกครองที่ให้ความสำคัญกับ คำว่าประชาชนเป็นอันดับหนึ่ง กับประชาชนให้ความสำคัญหมายความว่าไม่ว่าจะ สังคมหนึ่งเนี่ยจะเลือกเส้นทางไหนเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับเสียงของประชาชนหรือคนที่อยู่ในสังคม ว่าทุกคนมีเสียงที่มีน้ำหนักเท่าๆกัน นะคะ มันก็เลยทำให้ในระบอบประชาธิปไตยมันจะมีการเลือกตั้ง เพราะว่าทุกคนจะมีสิทธิ์ออกเสียงเท่าๆกันอันนี้เป็นหลักก่อนว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันจึงได้มีคำว่าประชาชนเป็นใหญ่ มันจึงได้มีคำว่าเสียงข้างมากเอามาตัดสิน ปัญหาต่างๆนะคะ แต่ว่าในการที่จะประคองให้สังคมนี้มันอยู่ได้โดยไม่ได้เป็นสังคมแบบโจรเนาะเสียงข้างมากของโจรอะไรเงี้ย มันก็จะต้องมีสิ่งที่มากำกับ เช่นกฎหมาย
อ๋อ
เช่นศีลธรรม หรือว่า วัฒนธรรมที่มันส่งเสริมกันเงี้ยค่ะ
แปลว่าเสียงข้างมากถ้าปราศจากที่ครูโบบอก
คือ
ศีลธรรม หนึ่งศีลธรรมสองกฎหมาย
กฎหมาย กฎหมายที่เป็นไปตามหลักนิติธรรมด้วยอะนะคือถ้ามันแค่เสียงข้างมากเฉยๆอะมันก็เป็นประชาธิปไตยนั่นแหละ แต่มันจะเป็นสังคมที่วุ่นวายได้ถ้ามันไม่มีอย่างอื่นมากำกับ ก็คือศีลธรรมกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดังนั้นในทุกๆสังคมที่ใช้ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ มันจึงต้องมีการสร้างเสริมวัฒนธรรม ที่เอื้อต่อการปกครองเนี้ยมาควบคู่กัน
อ๋อ
เพื่อไม่ให้มันเป็นแค่เสียงข้างมากลอยๆ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นอะไรที่ กลายเป็นไปในทางลบอ่ะ
ประชาธิปไตยโจรที่เมื่อกี้ครูโบบอก มันจะกลายเป็นโจรมารวมตัวกัน
ใช่เพราะว่าคำว่าประชาธิปไตย ในตัวมันเองมันเป็นแค่ระบอบที่ให้ความสำคัญกับประชาชนแล้วก็เสียงที่เท่าๆกันเป็นหลัก แต่คราวนี้มันไม่ได้การันตีนะระบอบประชาธิปไตยไม่ได้การันตีว่าการเลือกนั้นจะเป็นการเลือกที่ดีจะเป็นการเลือกที่มีศีลธรรม หรืออะไรทั้งสิ้นไม่ได้การันตีเป็นแค่การันตีสิทธิ์ในการเลือกของคน ถ้าเราอยากให้สังคมนั้นมันเป็นสังคมที่ดีงามมันจึงต้องมีอย่างอื่นมาเป็นองค์ประกอบ แต่อย่างกฎหมายอย่างเงี้ยการจะออกกฎมันก็ใช้เสียงส่วนใหญ่แต่ถ้าคนในสังคมนั้นเขาไม่ได้มีหลักศีลธรรมอะไรมากำกับเนี่ยเสียงส่วนใหญ่นั้นก็อาจจะออกกฎที่มันไม่ดี
อืมเอื้อประโยชน์ส่วนตน
หรือกฎที่มันทำร้ายคน
แล้วทำร้ายคนอื่น
ใช่หรืออาจจะเป็นกฎหรือถ้าเกิดว่าสังคมนั้นไม่ได้รับการ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ความยุติธรรมที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะออกกฎที่มันเกินกว่าเหตุอย่างเช่นมีเด็กวัยรุ่นไปจิกของในเซเว่นแล้วตัดมือเลยอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยก็อาจจะเป็นกฎเหมือนกันและอาจจะออกโดยคนส่วนใหญ่ในสังคมนั้นด้วย
แต่ไม่ได้หมายความว่ามันถูก
แต่มันเป็นกฎที่อาจจะไม่ได้แบบนำสู่ความยุติธรรมเนอะมันจึงเป็นสังคมที่จะต้องมีวิวัฒนาการตลอดเวลาแรกสุดมันอาจจะเป็นแค่เรื่องการโหวตด้วยเสียงข้างมากแต่ว่าสังคมนั้นมันก็จะต้องพัฒนาขึ้นไป
อืม